สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็อยู่กับจอพดูนะครับผม <laughs> วันนี้เราจะไป หาใบที่เรามาทำหลังคา ข้าวนะครับผมข้าวที่เราจะเก็บเกี่ยวปีนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปหาใบอันนั้นกันนะครับผมแล้วก็ไปตักแล้วก็มาแบกนะครับผมไกลพอสมควรนะครับผมแต่ ทางที่เราไปนะครับผมเราก็ผ่านน้ำตกไปด้วยนะครับผมเราก็ผ่าน ห้วยนะครับผม นี่ มีชาวบ้านไปด้วยครับผม แล้วก็ข้างในนี่มีแบบเขาเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับผมเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับผมอันนี้คือข้าวนานะครับผม ข้าวนานี่โอ้โหข้าวสวยมากเลย นี่น้ำตกก็จะอยู่ข้างบนนะครับผม โอเคอ๋อชาวบ้านนี่คือมาเกี่ยวข้าวนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปหาใบอันนั้นกันนะครับผมแล้วก็ <coughs> จะมาทำเป็น เขาเรียกว่าเทอโคนะครับผม <laughs> เรียกไม่เป็น โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเราต้องเข้าไปลึกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับผมว่าระหว่างทางเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับผมไป โอ้โหทุกคน อันนี้มันเก่าแล้วนะครับผม มันเก่าแล้วนะครับผม ให้ก่อนเสียมาได้ไหม จือลุยคอเนี่ยจือลุยคอเนี่ย พ่อเนี่ยใจแย่ โอ้อันนี้มันก็ลื่นนะทุกคน มาเลย มันลื่นนะครับ แล้วก็ไม่มีใคร สัญจรไปมาแล้วนะครับผมเพราะมันเก่าแล้ว แต่เรามาทดสอบนะฮะ <laughs> แต่มันก็ยังได้แต่ถ้าน้ำหนักเกิน100นะครับผมรับรองครับผมไม่อยู่แน่ครับผม
โอเค let's go.
หัวใจจะระเบิด โอ้โห ใจเต้นแบบตุบตับตุบตับตุบตับไม่หยุดเลยฮะ โอ้ โหร้อนมากๆทุกคนเหนื่อยมากๆนะครับ เราขึ้นมาเนี่ยไกลมากนะครับผม เดินขึ้นอย่างเดียว2 กิโลนะครับ เราเดินได้ประมาณ2 กิโล เสร็จแล้วนะครับผม โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ตอนนี้คือ2 กิโลแล้วประมาณ2 กิโลแล้วนะ แต่ยังไม่เจอใบอันนั้นนะ ต้องไปหาไกลหน่อยนะทุกคน โอ เคอันนี้คือทางขึ้นของเรานะ ขึ้นอย่างเดียวครับชันมากด้วยนะ ต้องขึ้นอย่างเดียว นี่ อันนี้คือใบนี้นะ ที่เราจะไปหานะครับผม แบบนี้ ใบมันจะเหมือนต้นตันนะแต่มันไม่ใช่ต้นตัน นะ รู้สึกว่าเราขึ้นมา อยู่ยอด ภูเขาแล้วนะครับทุกคนครับ โอ้โหมองไปรอบๆนี่ เห็นหมอกเต็มเลยครับ แต่ว่า เราอยู่ณที่เนี้ย เรามองไม่เห็นหรอกนะ เพราะว่า รอบๆเนี่ยมันมี เขาเรียกว่ามีต้นไม้นะ ทางก็จะไปเรื่อยๆนะ พื้นที่สูงๆนะครับผมแบบเช่น ภูเขาสูงๆอย่างเนี้ยมันจะชอบอยู่นะครับ มันจะชอบอยู่ กับพื้นที่แบบชื้นๆอย่างนี้นะ นี่ น้ำไม้ เฮ้ยไหน เดี๋ยวเราไปหาใบอันนั้นก่อนนะทุกคน ต้นนี้นี่ใบสวยมากนะครับทุกคนครับดูครับ นี่ นะใบสวยครับมีหลายใบมากนะครับผม วิธีการตักนะครับผมตักให้ใบมันขึ้นมาแบบสวยๆนะทุกคนเราต้องตัก ตรงนี้นะครับผม ตักให้มันแบบ ต้นมาตรงเนี้ยมันร่องๆนะฮะ แบบ ต้องตักแบบนี้นะครับ ต้องตักใกล้ๆนะทุกคน ใบมันจะได้แบบหนาๆแล้วก็สวยๆนะครับ วิธีตักนะครับ ตักแบบนี้ นี่นะผมใบที่มันไม่สวยนะครับผมก็ตักออกไปนะเราจะไม่เก็บนะ เราจะเลือกเฉพาะใบที่มันสวยๆนะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมใบมันจะสี แบบนี้เราก็ตักออกนะ แต่ใบเนี้ยใบนี้นี่สวยนะครับใบนี้สวยครับ สวยทุกใบเลยนะครับ ต่อไปทุกคนเดี๋ยวเราจะมาฉีกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม เวลาที่วิธีการฉีกใบนะครับผม เราต้องดูตรงที่แบบเส้นมันกึ่งกลางนะครับผม เส้นไหนที่แบบมันกึ่งกลางนะครับผมเราก็ฉีกตรงนั้นเลย ตอนนี้มันกึ่งกลางนะครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับผม มันใบมันไม่สวยแล้วนะครับผมเราก็จะ ฉีกทิ้งนะ แต่ดูเหมือนยังดีอยู่ นี่นะครับผม ส่วนฝั่งนี้เนี่ยใบมันไม่ดีแล้วเห็นไหมมันฉีก แบบมันขาดออก เราก็ทิ้งเลยครับ เราจะเอาเฉพาะที่สวยๆนะครับผม ต่อไปก็กะ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วางฮะ ทุกคนเวลาการวางนะครับผมวางให้แบบ ชุดเดียวกันอย่างเนี้ยเนี่ย อันนี้ก็คือข้างซ้ายนะครับผมซ้ายก็คือต้นอยู่ซ้ายนะครับผมขวาก็คือขวานะครับผมนี่คือผมมัดเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงให้กันนะครับผมที่ ผมแบกขึ้นมาเมื่อกี้ที่ไปตักมาเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับ นี่อันนี้คู่กันนะครับผมคู่กัน โอเคฝั่งนี้ เห็นไหมถ้าเราจัดด้วยกันอ่ะมันไม่ถูกกันนะครับผมก็เลยต้องแยกนะครับผมต้องแยกสองที่นะครับผม นี้ต้องอยู่ตรงนี้ นี่ต้องอยู่ตรงนี้ นะ จะประมาณนี้นะทุกคน นี่นะฮะ เราม้วนเนี่ยเราเก็บเนี่ยมันจะยากนะครับผมนี่ อันนี้ก็คือที่ผมเก็บเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปวิธีการเก็บนะครับผม เก็บก็คือกดตรงนี้นะครับผมกดแล้วก็ โอ้ถือกล้องเองก็ถ่ายเองยากนะทุกคน โอเคเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะฮะวิธีการเก็บใบนะครับผมกดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ พักอย่างนี้ นี่ นะครับผม แบบ ให้มันแน่นๆนะทุกคนแล้วก็ เอาฝั่งนี้ มา ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ หา เชือกนะครับผม ไม่ใช่เชือกแหละไอเขาเรียกว่า ก้างเอ๊ะก้างหรือกิ่งนะกิ่งใบอันนี้ นะ แล้วก็เอามามัด ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เอามารวมกันครับ มารวมกันแล้วก็ให้มันมีแค่ อันเดียวอ่ะรวมกันแล้วก็มีอันเดียวถ้ามีหลายๆอันอย่างเนี้ยเราก็ไม่สามารถเอากลับบ้านได้นะครับผมเพราะว่ามันจะยากนะครับผมก็เลยต้องมารวมกันให้กลายเป็นหนึ่งนะครับผมแล้วเราค่อย เอากลับไปนะเดี๋ยวมาดูกันนะตอนที่มันเสร็จแล้วมันจะยังไงเวลาเรา รวมกันแล้วเราจะขนไปได้ยังไงมันเยอะขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผมตอนนี้ก็แบบมัดแบบให้มันเป็น รวมแล้วมัน ประมาณนี้นะครับผมนี่ นะ ก็จะประมาณนี้ครับ นะ แต่ว่าขากลับนี่ต้อง ไปไกลเหมือนกันนะครับผม ขากลับนี่ลงอย่างเดียวครับทุกคนครับ ขามานี่ขึ้นอย่างเดียวแต่ขากลับนี่เราก็ลงอย่างเดียวนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ เราก็กลับมาถึงที่ ไร่หมุนเวียนแล้วนะครับผม เราจะเอาอันนี้ไปไว้ที่ ไร่นะครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาถึงไร่หมุนเวียนแล้วนะครับ หิวข้าวมากเลย ต้องไปไกลนะทุกคน ต้องไปไกลครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่ตัวเองแล้วนะครับผมนี่อยากให้ดูฟักทองนะฮะ ฟักทองบนแบบ นี่ในกระต๊อบแบบมันจะประมาณนี้นะครับ นะ นี่มีน้องชายกับ
哦，你我跟他来。
พี่นะครับผม นี่ แล้วก็ พอเอาอันนี้มาแล้วนะครับผมอันนี้ของผมแล้วก็อันนี้ของน้องชายนะครับผม อันนี้ของพี่เขย นี่เสร็จแล้วเราจะมาทำเป็นอย่างนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผม แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้มาตากไว้นะครับผม ตากไว้ เหนื่อยที่สุด โอเคทุกคน ก็จะประมาณนี้ ตอนที่เราไป เอาใบอันนี้นะครับผมไปไกลมากนี่เห็นไหมภูเขาสีดำๆอ่ะนั่นแหละเราขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับผมยอดเขานู่นนะครับผม ที่เราไปนี่จะมองเห็นแค่นิดเดียวเนี่ย ที่มีภูเขาเล็กๆน้อยหนึ่งครับ เราไปถึงนู่นนะครับผมขึ้นอย่างเดียวขากลับก็ เดินลงมาอย่างเดียวนะครับผม บอกเลยว่าโอ้โหสุดยอด หิวข้าวแล้วนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอพาดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ